Hello แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี สิบเอ็ด นะคะ คุณธนู ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวานะคะ เรามาเช็คพลังงานคุณธนูที่มี relation กันดีกว่าว่าเรื่องความรักในช่วงมีนานะ หนึ่งถึงสิบห้า มีนา สองพันสิบเก้า ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคุณธนู อี พี สิบเอ็ด นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณธนูที่มี relationship อยู่นะคะ เอาล่ะ เรามาเช็คพลังงานจากจักรวาลกันดีกว่าว่าใบแรกตัวตน ตัวตนคุณธนูใบแรกได้ Two of Cups ดูดีนะคุณธนู วันนี้แม่มดซาร่าแห่งธาตุฉลงจะมาเปิดความลับสวรรค์เรื่องความรักให้คุณธนูนะ แล้วเป็นยังไงต่อขอขยายสามใบ Three of Swords เกิดอะไรขึ้น Eight of Swords เกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณธนูกับคนที่คุณมี relationship อยู่ด้วย Nine of Wands คุณมีปัญหาแน่เรื่องความรักนะ ในคุณธนูบางคน โอเค ขออีกสามใบแล้วกัน Justice จับโป๊ได้แน่นอนเลย มีการโป๊แตกนะจ๊ะ แตกเป็นเสี่ยง แล้วก็คือ อึ้งกิมกี่ The Moon เห็นไหม พลังงานจะเหมือนกันสองใบนี้ หาทางออกไม่เจอ นะ ยังหาทางออกไม่ได้สำหรับความสัมพันธ์ ในช่วงลูปมีนาอีกใบหนึ่ง Two of Wands จะไปต่อข้างหน้ายังไงดีนะคะ เอาล่ะ คุณธนูที่มี relationship อยู่เรามาเช็คด้วยไพ่สำหรับนี้กันว่า เกิดอะไรขึ้นกับคุณธนูนะคะ เกิดอะไรขึ้นจ้าคุณธนูจ๋า อืม คุณธนูที่มี relationship อยู่นะ power อาจจะโป๊แตกว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะโป๊แตกว่าที่บอกว่าเลิกเอายังไม่เลิก อาจจะโป๊แตกว่า ไหนบอกไม่มีแฟนนะคะ ใบที่สองจักรวาลบอก Four of Arrows คุณธนูดูไม่มีความสุขใน relation อันเนี้ยแสดงว่าคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณอาจจะเป็นไปเป็นมือที่สามของเขาก็ได้ หรือเขาจะอาจจะเข้ามาเป็นมือที่สามของคุณก็ได้นะ กำลังมีใครคนใดคนหนึ่งทำผิดศีลธรรมอยู่ ใบที่สาม transformation มีการเปลี่ยนแปลงมีการอะไรสักอย่างหนึ่งมีการตัดสินใจ มียังไงก็ต้องหาทางออกให้ได้ สำหรับคุณธนูในช่วงลูปมีนานี้นะคะ สื่อพลังงานต่อ คุณธนูดูค่อนข้างอึดอัดกับความสัมพันธ์ของคุณนะ มันคงมีมากกว่าคนสองคนนะแน่นอนนะคะจักรวาลอยากบอกอะไรคุณธนู Codependency คุณโหยหานะแต่ว่ามันก็ว่างเปล่า เพราะว่ามันเจ็บปวดเหลือเกินนะในความรู้สึกของคุณธนู ฮันนีมูน True Love มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่คุณไปจับโป๊ได้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นแบบคนที่คุณแต่งงานกับเขาคนที่คุณมีครอบครัวกับเขานะคะซึ่ง มันทำให้คุณแบบ อยากที่จะ ตัดสินใจอะไรที่เรียกได้ว่าให้โอกาสคนของคุณดีกว่านะเพราะว่า ยังไงเขาก็เป็นคนที่คุณธนูยังรักอยู่เป็นคนที่คุณแต่งงานด้วยเป็นคนที่คุณมี relationship อยู่ด้วย อีกใบหนึ่ง reconciliation ยังไงมันคงต้องคุยกันเพื่อเก็บรักษาครอบครัวเอาไว้เก็บรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ ซึ่งมันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะยืนนานยืนยาวซึ่งการเก็บรักษาเนี่ยสวรรค์แล้วก็ จักรวาลบอกว่าคุณใช้วิธีแบบ ลองเดินทางดูลองไปฮันนีมูนรอบสองเพื่อกระชับความสำคัญความสัมพันธ์หรือเพื่อรักษาแผลในอดีตที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ แสดงว่ามันมีการกลับมาเพื่อ เก็บความสัมพันธ์ไว้เพื่อไปต่อแต่ พอมันให้โอกาสแล้วการเริ่มต้นใหม่จากความสัมพันธ์ที่มันเคยหักหลังกันมามันคงจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณธนูพอสมควร ครูบาอาจารย์อยากบอกอะไร คุณธนู ครูบาอาจารย์บอกว่าคุณปวดใจเหลือเกินกับความรักที่มันผ่าน ที่มันผ่านความเจ็บปวดมานะคะแล้วมันทำให้คุณธนูเหมือนกับว่า ไม่สามารถที่จะลืมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ เขาก็ยังรักคุณอยู่คุณก็ยังรักเขาอยู่ซึ่ง น่าจะลอง คุยกัน นะน่าจะลองคุยกันนะคะ ไม่แน่การกลับมาครั้งนี้อาจจะเป็นอะไรที่คุณกับเขากลับมาแล้วรักกันมากขึ้นก็ได้นะคะ นี่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณธนูที่มี relationship อยู่นะคะ อาทีนี้เรามาเช็คพลังงานของคุณธนูที่เป็นโสดกันดีกว่านะจ๊ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณธนูที่เป็นโสดบ้างนะจ๊ะ เอาล่ะแม่มดSARAHแห่งท่าฉลง จะเปิดพลังงานของคุณธนูที่เป็นโสดละมา คุณธนูในช่วง อี พี สิบเอ็ด นะ ช่วงลูปของ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาจะเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะ ตัวตนของคุณธนูนะคะเอาล่ะใบนี้เลย เก้าไม้เท้า คุณค่อนข้างจะระวังตัวนะในคุณธนูที่เป็นโสด ระวังตัวเรื่องอะไรหรอ มีใครบางคนเข้ามาหรือเปล่า ใบที่สอง Ace of Swords อืม ประการแรกใช้คำพูดเป็นประการด่านแรกก่อนเชื่อเฉือน สิบถ้วย สองถ้วยไม่แน่นะคนที่กลับมาหรือคนที่เข้ามาในช่วงมีนาน่าจะเป็นคนเก่าๆเดิมๆของคุณธนู เป็นคนที่คุณเคยเซ็งเป็ดกับเขามาก่อนเซ็งไก่เซ็งห่านนะ เอาล่ะ ขอขยายสามใบแล้วกันเพื่อช่วยให้คุณธนู สว่างโล่ง ใบแรก สี่เหรียญนะคะซึ่งสี่เหรียญเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ คุณธนูระวังตัวอย่างที่บอกนะเพราะคุณตัวตนของคุณได้เก้าไม้เท้า คุณเคยบล็อกมานะคะสำหรับคนคนนี้คุณเคยบล็อกมาคุณเคยหันหลังให้เขามาคุณเคยเทเขามานะ เขากลับมายื่นความรักให้กับคุณธนูนะคะซึ่งคุณธนูน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ระวังตัวมากเลยกับคนคนนี้ที่กลับมาแม่มดเช็ค สำหรับนี้นะ ดูซิว่าคุณจะตัดสินใจยังไงดีเรื่องคนคนนี้นะคะใบแรกจักรวาลบอกว่า คุณดูชิวๆนะ คุณดูไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่เพราะดูเหมือนกับว่าคุณหมด passion ในตัวคนคนนี้พอสมควร เขาคงแบบเคยแบบ มีประวัตินะ สอง <laughs> แต่เขาอะยังคงคิดถึงคุณตลอดเวลานะ แต่แล้วคุณก็คิดถึงเขานะจริงๆแล้วอะแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังให้อภัยเขาไม่ได้จริงๆ Four of Cups นี่ไง แต่จริงๆอะคุณคิดถึงเขาก็จริงนะแต่มือคุณก็ไม่ได้มองที่ถ้วยนะคุณมองไปข้างหน้าคุณยังมีความหวังคุณยังมีความฝันที่คุณจะ ได้เจอรักแท้ แล้วคุณก็ยังไม่ลืมความรักในอดีตที่เจ็บปวดคุณยังไม่ลืมว่าเขาเคยทำอะไรคุณไปบ้าง ในขณะที่เขาก็คิดถึงคุณมากๆเขาถึงได้กลับมานะคะ จักรวาลอยากบอกอะไรคุณธนูที่เป็นโสดใบแรก Finance and Career อาจจะให้คุณพุ่งประเด็นไปที่เรื่องของงานของเงินเลยนะคะซึ่งคนคนนี้อาจจะไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้กับคุณธนูในอดีต ด้วยความเป็นเด็กด้วยความไม่รับผิดชอบหรือด้วยอะไรต่างๆ whatever ใบที่สอง Getting to know each other ใบที่สาม Free yourself หมายความว่า อดีตคือบทเรียนให้คุณถอดบทเรียนจากอดีตที่ผ่านมานะคุณธนูแล้วให้คุณดูว่าเออเขาเป็นคนยังไงจริงๆเพราะว่าการที่เขากลับมาเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปสำหรับคุณธนูและให้ free yourself นะ free yourself คือคนที่คุณจะเจอคุณต้องออกมาจากนอกคอกนอกกรอบนั้นซะก่อนนะคะคุณถึงจะได้เจอคนที่ใช่นะเพราะว่าคุณธนูมีความหวังและมีความฝันในเรื่องของความรักว่าคุณจะได้เจอคนที่ใช่คุณมีคนที่ใช่จริงๆของคุณไหมนะแม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้นะคะในไพ่แม่มดSARAHนะซึ่งเป็นไพ่ที่สามารถเปิดความลับสวรรค์ได้ว่าคุณธนูจะได้เจอใครที่ใช่ ในเวลาที่ใช่สถานการณ์ที่ใช่จริงๆไหมในช่วงลูปมีนานี้ น่าจะได้เจอแต่เป็นคนเก่า คนเก่าคนแก่ น่าจะได้เจอนะจ๊ะแต่เป็นคนเก่าๆเดิมๆคนที่คุณ เคยเซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งห่านเข้ามานะจ๊ะ ซึ่งครูบาอาจารย์บอกว่ายังไงก็ตามแต่นะ free yourself ก็คือว่า ไม่ได้คุณยึดติดกับคนคนนี้หรอกแต่เพียงแต่ว่าให้คุณเนี่ยถามใจเธอดูถามใจตัวเองดูว่า อยากจะไปต่อข้างหน้าไหมแต่แม่มดว่าคุณธนูค่อนข้างที่จะ ไม่ได้สนใจคนนี้อีกแล้วเขาหมด passion กับคุณไปแล้วคุณยังมองไปข้างหน้าคุณยังคิดว่ายังไงวันหนึ่งคุณยังไม่ได้หมดหวังที่จะได้เจอใครบางคนที่เป็น soulmate ของคุณจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงมีนานี้อาจจะยังไม่มีคนใหม่ๆเข้าแต่จะเป็นพลังงานคนเก่าๆกลับมาเคลียร์กลับมาคุยกันมากกว่านะคะนี่คือพลังงานของคุณธนูที่เป็นโสดในช่วงมีนานี้นะจ๊ะยังไงแม่มดก็ขอปัดเป่านะคะ ความทุกข์ความสุขออกไปและพลังงานทั้งหมดอาจจะเป็นพลังงานที่คุณธนูไปทำกับคนอื่นไว้ก็ได้นะคะยังไงก็ตามแต่นะคุณธนูใช้สติใช้ปัญญานะจ๊ะเพราะว่า ความรักมันก็ใช่อ่ะแต่ความรักมันต้องไม่เหนื่อยสำหรับคนที่ใช่นะคุณธนูนะในคุณธนูที่ยังไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องความรักอย่าลืมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในเพจแม่มดSARAHขอบคุณสำหรับรีวิวดีๆที่พวกคุณปรึกษาแม่มดมาเป็นการส่วนตัวแล้วรีวิวให้แม่มดว่าขมังเวทแค่ไหนขอบคุณสำหรับ Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะคุณธนู แล้วก็ยังไงเราเจอกันที่ อี พี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บ๊าบุยจากแม่มดSARAHณท่าฉลงจ้า